เบิ่งยอด
หน่อไม้ส้ม 10 บาท
ยอดบักอึพี่น้อง แวะซื้ออันปลาไหล ถุงละ 100 พะนะ เอาไปผัดเผ็ดนี่ เอาอันนี้หมาก อันนี้กองหนึ่งค่ะ
จ้ะ
มันอ่อนๆ หมากน้ำเต้าเนาะ
เอาน้ำเต้าหน่อย เอากองใดก็ได้ นี่ก็อ่อนคือกัน
ค่ะ เอากองใดก็ได้ เอา บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่ดอกค่ะ เอาหน่วย เห็ดขม อันนี้เห็ดขมนี่ เอาผักหมากอึหน่อยกำหนึ่ง หน่อไม้ส้มถุงเท่าไหร่เกาะ
10 บาท หน่อไม้ส้มใหม่ๆ
เอาไปไว้ต้มก่อน ใส่ปูใส่ปลา
แม่น
เอาสองถุงก็ได้ หน่อไม้ส้ม
ย่างไวๆ ว่ากระเป๋าจักมีบ่มีเงินก็ได้
ย่างไวๆ ไปเอากระเป๋าบ่
ผักหมากบวบ
บัวหมากอึ
เพาะหมากอึนี่ เอาไว้แกงใส่หน่อไม้เนาะ
แม่น
เอาอันนี้อันหนึ่ง จักบาทคะหั่นนี่
40 50 บาท
50 บาท พี่น้องเบิ่ง ยาวเหยียด ข้างทาง
แล้วก็มันจะหลายหมื่นหลายอัน
หน่อไม้ส้มสอง
จ้ะ นี่แม่นเอาจะ
โอ้ย มันหน่วยใหญ่แท้เนาะ
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนเอาหน่วยน้อยๆ ค่ะ เอาหน่วยน้อย
น้อยๆ น้อย
เออ น้อยๆ เออ น้อยๆ ก็ได้ น้อยกว่าหั่นก็ได้เด้อ พอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้ว พอ พอ สิกินบ่เบิด
หลายโพด
แม่นค่ะ มันหลายโพด
อย่าลืม
นี่ถุงปลาไหลนี่มันสิลืมเด้อนี่ กำละ 10 บ่ สองกำเด้อ หมกหน่อไม้ก็มี
นี่นะ
ปลาดุกถุงเท่าไหร่นี่
50 40 ก็เอา
เอาถุงหนึ่งก็ได้ค่ะ 40 40 กับอีหยังก็ 20 เป็น 60 บาท เด้อ เอาเงินให้เพิ่นก่อน นี่ค่ะ
แล้วคุณเดือดตัว
มีเขียดนำอีก เขียดก็มี มะเขือ มะกล้วย
บาท กล้วย 20 บาท เป็น 60 ยายทอน 40
ทอน 40 ค่ะ ของ 60 ขอบคุณค่ะ
<laughs> เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ พี่น้องเก็บยอดกระถินเด้อค่ะเด้อ มาเก็บยอด
อ่อนซ้อนนะ มันงามหลายเนาะ
แม่น
ไปไปไป
เก็บยอดกระถิน
มาธุระพี่น้อง เห็นมันงามคัก
ไปเก็บไปกินกับป่นเนาะพ่อ
คักขนาดได้ งามคักอีหลีว่ะ กำลังขึ้นห้อยคนเก็บมันนะ มันขึ้นใหม่พี่น้อง บ่นะ ข้างทางเลย งามคัก ข้างล่างก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างงามเลย เบิ่งดูพี่น้อง งามคักบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง ยอดเลย เออ
เอาไป
ไป
ขึ้นรถ
พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลย
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะพี่น้องค่ะ กะมื้อนี้เฮากะมาหาขี่รถเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ หาเบิ่งเก็บผักข้างทาง มีผักหยังกะเก็บพี่น้อง เห็นยอดกระถินมันงาม ข้อยก็เลยลงเก็บเนี่ย
งามกว่าอีหลี
ข้อยสิไว้กินกับป่นพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง มันฮักก็ขึ้นไปหน่อย มีส่ำนี้ สิร้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้อง จักสเต็ปหนึ่ง อย่าเต้น อย่าย้อนซะล่ะ <laughs> คนจนป้ายแดงเด้อ เรามันคนจนป้ายแดง พี่น้องคะ ไม่ได้เลือกงาน แต่งานไม่เลือกเรา เลยถูกนำเข้ามาเป็นคนจนป้ายแดง <laughs> ม่วนบ่จ้า เฮ้ย เพลงนี้ข่อยมักหลายเลยพี่น้องคะ เพลงอันพี่ไมค์ ภิรมย์พรของเรานี่แหละ
มาอยู่ในเมืองก็ต้องดิ้นรนขันแข็ง
ม่วนม่วนพี่น้อง เพลงนี้ม่วน มักแฮง ข่อยเป็นคนมักเพลง มักฟังเพลงของภิรมย์พรเลยพี่น้องค่ะ ข่อยว่าถ้าฟังทีไรแล้วมันเหมือนกับว่า มันนึกเห็นภาพได้เลยพี่น้องค่ะ เนาะ พี่น้องว่าคือม่วนบ่ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เบิ่งนะทะเบียนรถพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้มันออก 02 หรือ 20 เนาะ จำบ่ได้ ฮอดเฮือนแล้วเด้อ ฮอดเฮือนแล้ว ไปเลาะมา ปิดประตูอันรีโมทกันเด้อพี่น้องเด้อ ประตูรีโมท ประตูรีโมท ล็อกแล้วเรียบร้อย โรงเรียนจีน นี่ค่ะกุญแจ ไปเลาะ ไปเลาะดูสวน พ่อไปเลย ไปเลย แม่จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเลย ชมสวน หาเบิ่งต้นไม้ พาพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะยม สิไปซื้อต้นนั้น ต้นยอ ต้นคูน มันจังค้ำจังคูนพี่น้อง อันนี้ต้นดอกทองอุไรนะคะ เบิ่งผ้าห่มผ้าผ้าอีกแล้ว เบิ่งนี่ ต้นมะยมมีแล้วสองต้น โอ้ย ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เอ้ย ต้นดอกแคมันงามๆ แหม ดีใจเด้ ซื้อมา 10 บาทรอดเลยว่างั้นเถอะ ได้ใส่อะไรเลย เบิ่งมะม่วงก่อน มีมะม่วงสุกไหม มะม่วงก็เน่า นี่ไง มะม่วงเน่า เน่าแล้วนี่ ทิ้งไปเลย อันไหนมันเน่าตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้ เก็บไว้มันไม่ดี อันนี้ขวยจิโปมเด้อ นี่เด้อนี่ นี่ขวยจิโปมพี่น้องค่ะ ไปพาเบิ่งอีก เบิ่งนะ โอ้ย ภูมิใจ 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 ภูมิใจที่มีต้นดอกแคงาม เบิ่งนะพี่น้อง แตกกิ่งออก โอ้ย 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 พี่น้องจำได้บ่ ข้อยซื้อมาปลูกไง ใหญ่ไวอยู่เด้เนาะ ต้นดอกแค มะม่วงก็พอได้กินส้มอยู่ได้ ถ้าสิกินก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วง นี่ก็ต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนั้นก็มะม่วงอันอีหยังเนาะ จักอีหยังจำบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ต้นพร้าวมันก็ได้ ดูบรรยากาศสิ สวยงามตามท้องเรื่องนะ นะพี่น้องเอ้ย เป็นหู เป็นตา ภูเขา ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง แดดร้อน ฝนตก เธอก็มา ให้เหนื่อย เมื่อยล้า ฝนซา เธอก็ไป โอ้ย ผักอันนี้มันก็งามแท้เด้ นี่ ผักตำลึงทองนะคะ ลวกกินนึ่งกินก็อร่อยดี อันนี้ก็มะม่วง ป้ายก็ยังอยู่ รอดละ ต้นนี้รอด เอาเป็นว่ารอด สิซื้อมาปลูกอยู่พี่น้อง เรียงกันไป ตรงนี้ก็ พอละ จะสีอันนั่น สิมีแนวเห็ดอยู่พี่น้อง ตรงนี้ยังบ่บอกค่ะ ปิดเป็นความลับก่อน บรรยากาศ ไม่ได้เลือกงาน แต่งานไม่เลือกเรา เลยถูกนำเข้ามาเป็นคนจนป้ายแดงนะ บ้านเรา บรรยากาศสุดหรู คฤหาสน์ตามป่า <laughs> พี่น้อง ฝุ่นทางหน้าแห้งคัก มาเริ่มเทิมเลย โอเคค่ะพี่น้อง